Tine de Conflans est un site à protéger. Aidez-nous à maintenir cet endroit propre. Reprenez vos déchets avec vous s'il vous plaît. Merci. Municipalité de Chevilly.
ครับ อันนี้ก็เป็นสถานที่นะครับที่จะไปน้ำตกนะครับ อันนี้เป็นชื่อสถานีน้ำตกนะครับ La Tène de Conflans นะครับ ก็คือเป็นสถานที่ le site ก็คือ endroit นะครับ protéger แปลว่าคุ้มครองนะครับ ที่เราต้องดูแลนะครับ แล้วก็ aider ก็คือช่วยพวกเรา maintenir ก็คือว่าเหมือนกับว่าทำให้สถานที่นะครับ สะอาดอยู่ตลอดเวลา endroit propre reprenez ก็คือว่าถ้าเอาอะไรมาทานหรือว่าซื้อขวดน้ำมาดื่ม ก็คือว่าเราต้องเก็บ déchets ก็คือขยะนะครับ กลับมากับคุณด้วย s'il vous plaît ขอบคุณนะครับ